ในงาน แฟรงค์เฟิร์ต มอเตอร์โชว์ สองพันสิบเก้า เจ้าถิ่นค่ายดาวสามแฉก Mercedes-Benz เปิดบูธต้อนรับสื่อมวลชนจากทั่วโลก ด้วยการจัดพื้นที่ในฮอลล์หลักเพื่อนำเสนอแนวความคิดของยานยนต์แห่งอนาคต อย่าง Vision อี คิว เอส รถยนต์ต้นแบบพลังงานไฟฟ้า ที่มาพร้อมกับรถขับเคลื่อนอัตโนมัติ รถต้นแบบ Mercedes-Benz อี คิว วี รถตู้ เอ็ม พี วี พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และรถ อี เอส เอฟ สองพันสิบเก้า ที่ได้รับการติดตั้งมาตรฐานความปลอดภัยสำหรับผู้โดยสาร และยังใส่ใจไปถึงยานยนต์ และผู้คนที่สัญจรอยู่โดยรอบค่ะ สำหรับ Vision อี คิว เอส ถือเป็นดาวเด่นภายในบูธหลัก ตัวรถมาด้วยรูปทรงของรถ ขนาดใหญ่ที่มีพื้นผิวโค้งมนราบเรียบ เพิ่มความโดดเด่นด้วยแถบแสงรอบตัวรถแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ระหว่างสีรถเป็นแบบทูโทนน้ำเงินเข้ม กับสีเงินยวง ด้านหน้าของรถที่ชุดกระจังหน้า และกันชนหนังติดตั้งหลอดไฟ แอล อี ดี รูปดาวแฉก แบ่งเป็นด้านหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ดวง และด้านหลัง สองร้อยยี่สิบเก้า ดวง ประตูสี่บานขนาดใหญ่ เพื่อให้ผู้โดยสารเข้าออกจากตัวรถได้ง่ายภายในติดตั้งเบาะนั่งสำหรับผู้โดยสาร สี่ คน แผงคอนโซลกลาง และแผงข้างประตูยาวต่อเนื่อง โอบอุ้มเบาะนั่งได้ แนวคิดมาจากดาดฟ้าเรือยอชต์สุดหรู พวงมาลัยดูล้ำสมัยด้วยรูปทรงสี่เหลี่ยม ติดตั้งขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ลูก แยกขับเคลื่อนชุดล้อหน้าและหลัง มีกำลังรวมสูงสุด สี่ร้อยหกสิบเก้า แรงม้า กับแรงบิด เจ็ดร้อยหกสิบ นิวตันเมตร สามารถวิ่งได้ไกลสุด เจ็ดร้อย กิโลเมตรและชาร์จแบบกระแสตรงได้เร็วขึ้น โดยจะใช้เวลาเพียง ยี่สิบ นาที ในการชาร์จไฟให้ปริมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วน Mercedes-Benz อี คิว วี นั้น เห็นรูปทรงแล้วก็รู้ได้ทันทีว่า อี คิว วี เป็นการต่อยอดมาจากรถ เอ็ม พี วี รุ่น V-Class โดยเปลี่ยนระบบขับเคลื่อน จากเครื่องยนต์มาใช้มอเตอร์ไฟฟ้า สำหรับมอเตอร์ของ อี คิว วี จะมีกำลังเทียบเท่ากับฝูงม้า สองร้อยเอ็ด ตัว กับแรงบิดสูงสุด สามร้อยหกสิบสอง นิวตันเมตร เชื่อว่าเป็นความเร็วที่มากพอสำหรับรถ เอ็ม พี วี แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออน มีความจุ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลสูงสุด สี่ร้อย กิโลเมตรค่ะ สำหรับแนวคิดหลักๆในการออกแบบ อี คิว วี คือจะต้องเป็นรถที่สามารถชาร์จได้อย่างสะดวกสบายที่บ้าน โดยใช้กล่องติดผนังหรือปลั๊กไฟสำหรับครัวเรือนทั่วไป นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันการชาร์จอย่างรวดเร็ว ภายใน สิบห้า นาที เพื่อให้แบตเตอรี่มีพลังงานเพียงพอสำหรับการใช้งานในช่วงระยะทางประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ทางด้าน อี เอส เอฟ สองพันสิบเก้า นอกเหนือจากการพัฒนาระบบความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ และผู้โดยสารใหม่ๆ อาทิระบบถุงนิรภัยแบบใหม่ ที่จะให้การปกป้องผู้โดยสารได้ปลอดภัยยิ่งขึ้นในปีนี้ Mercedes-Benz ยังก้าวล้ำหน้าไปอีกขั้น ด้วยการใส่ใจความปลอดภัยไปถึงยานยนต์ และผู้คนที่สัญจรอยู่โดยรอบ โดยได้นำรถต้นแบบรุ่น อี เอส เอฟ สองพันสิบเก้า ซึ่งไม่เพียงจะเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ติดตั้งขับเคลื่อนอัตโนมัติเท่านั้น แต่ อี เอส เอฟ สองพัน สิบเก้า ยังได้รับการติดตั้งเซ็นเซอร์ เพื่อตรวจจับและแจ้งเตือนพฤติกรรมของผู้ขับขี่ รถคันอื่น หรือผู้คนที่สัญจรอยู่โดยรอบ เมื่อมีแนวโน้มว่าอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุ จากนั้นระบบแจ้งเตือนก็จะส่งสัญญาณภาพผ่านไปทางจอที่กระจังหน้ารถ หรือกระจกบังลมหลัง เพื่อให้ผู้ใช้ถนนที่อยู่โดยรอบ รับทราบเพื่อจะได้เพิ่มความระมัดระวังขึ้น ในส่วนของบูธจัดแสดงด้านนอก Mercedes-Benz ยังมีรถยนต์รุ่นใหม่ๆมาจอดแสดงไว้หลายสิบคัน อาทิรถยนต์รุ่นใหม่ที่ให้เครื่องยนต์แบบไฮบริด อย่าง เอ สองห้าศูนย์ อี บี สองห้าศูนย์ อี จี แอล ซี สามร้อย อี จี แอล อี Coupe จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี ส่วนในกลุ่มรถแรงรุ่นใหม่ๆ จากตระกูล เอ เอ็ม จี อาทิ จี แอล บี สามสิบห้า จี แอล อี ห้าสิบสาม Coupe สุดท้ายกลุ่มรถไฟฟ้าขนาดเล็กรุ่น Smart อี คิว ทั้งคูเป้แบบเปิดประทุน สอง ประตู สอง ที่นั่ง และรุ่น สี่ ประตู สี่ ที่นั่ง ที่มีพื้นที่ใช้สอยมากขึ้นมาจัดแสดงด้วย